โอ้ มื้อนี้สิขอเลขอาจารย์แม่นะมื้อนี้ จะเลขอาจารย์แม่เขาอีกแล้วหมายเลขรถคันนี้เบิ่ง <laughs> ออกแล้ว ขอเลขอาจารย์แม่มาเด้อมื้อนี้งวดบางอย่างนี่1991ออกอยู่ถืออยู่ โอ้ใส่บาตรกันมานี่ ปูป่อง ปูป่อง มื้อนี้เฮาสิพากัน มาขอ ครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้สิไปพาไปเอาเลข กับอาจารย์แม่เด้อมื้อนี้ เข้ามา2-3งวดแล้วครับ ต่อกันแล้วครับ งวดนี้ ก็ขอให้หมานคือเก่าเด้อ ครับผม ก่อนสิขอเลขอาจารย์แม่ มันนี่ต้องใส่บาตร ซะก่อน นี่วัดเทพนะครับวัดเทพ องค์ที่เมื่อกี้นี้เป็นวัดโรงน้ำนะครับ ต้นกล้วยงามงาม ขายหนอกล้วยเด้อขายหนอกล้วยกล้วยไข่กล้วยหอม
นี่มองปลูกแค่ละ
ปลูกใส่หน้าบ้านนี่สิแล้วว่างไว้เลยนะ
เกิดกล้วยดิ
คืออาจารย์แม่เราเห็นเลยนะครับเนี่ยอาจารย์แม่บอกเนี่ย อ๋อปังๆเนี่ยงวดนี่ปังๆนี่บ่
หืม ปัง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 
นี่จังไดนี่ นี่
อืม เด่น0กับ5นั่นแหละ
ยัง51 57 55มันคือหยัง
นั่นแหละ
นี่มันคือหยังนี่ ฮะ
เอามันคือเลขเนาะมันก็คือเลข
เอา ให้ซื้อตามนี้เลยบ่
คือเลข เออซื้อตามนั่นละ
โอ้เนาะอาจารย์มั่นใจบ่นี่ อาจารย์แม่มั่นใจบ่ครับ
มันใจก็ถือทุกงวดอยู่เลยเขาจะว่ากลับเอา
จังงวดแล้วนี่จังแม่ อาจารย์แม่จังงวดแล้วนี่
ก่อนปีใหม่
4งวดแล้วบ่
ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่
โอ้เข้ามา4งวด5งวดแล้ว ต่อกันเลยแม่นบ่
ต่อกันเล
โอ้ยงวดนี้ให้มาเด้อท่านผู้ชมไป
ย
ให้ได้เด้อ ก็ได้ นี่ มั่นใจเนาะอาจารย์แม่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่องอ้วนหนองแล้งขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ ถ้าได้เลขไปขอให้มันๆนะครับเด้อ ครับ